สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของกาแล็กซี่ตาดำนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาดูกันเลยครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ ในหนึ่งกาแล็กซี่ที่เพื่อนๆเห็นหนึ่งวงกลมเนี่ย มันจะมีโลกของเรานะครับที่เป็นดาวอยู่หนึ่งดวงก็คือหนึ่งจุด ในวงกลมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมีอยู่ มีดาวอยู่ทั้งหมดประมาณ สองแสน ดวงขึ้นไปนะครับ ในจำนวนดาว สองแสน ดวงหรือหนึ่งล้านดวงเนี่ย เราจะเรียกเป็น หนึ่งกาแล็กซี่ก้นหอยนั่นเองอ่า จำไว้นะดาวหนึ่งดวง แล้วถ้ามี สองแสน ถึงหนึ่งล้านดวงจะเป็นหนึ่งกาแล็กซี่นะครับ แล้วไอ้กาแล็กซี่แบบเนี้ย มันมีทั้งหมด สองแสน ล้านล้านกาแล็กซี่ ถึงจะเรียกว่าหนึ่งเอกภพ นะครับหนึ่งเอกภพก็คือบอลลูนกลมๆใหญ่ๆหนึ่งบอลลูนนั่นเอง แล้วไอ้บอลลูนกลมๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่ามันมีมิติเสมือนก็คือมีวงกลมแบบนี้อีกเรียงต่อกันอีกเป็นล้านวงกลมอนันต์เลยไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ นั่นก็หมายถึง แค่ในกาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่เนี่ยจากดาวด้านซ้าย ยาวไปถึงสุดดาวด้านขวา ต้องใช้ดาวต่อเรียงกันกี่พันดวง เพื่อนๆลองนึกดูว่ามันเยอะขนาดไหน นี่ก็คือระยะห่างนะครับ แค่เราเดินทางรอบโลกนี่ก็นานมากละ เดินทางจากโลกไปดวงจันทร์ก็นานละอันนี้เดินทางจากดาวด้านซ้ายเนี่ย ไปด้านขวาของกาแล็กซี่ก้นหอยเนี่ย ต้องเอาดาวมาต่อเรียงกันกี่พันดวง มันห่างกันขนาดนั้นเลยในหนึ่งกาแล็กซี่ แล้วไอ้กาแล็กซี่แบบเนี้ยมันมีทั้งหมด สองแสน ล้านล้านกาแล็กซี่ครับเพื่อน เพื่อนๆลองนึกดูว่า สองแสน ล้านล้านนะ มันจะมีระยะความกว้างของจักรวาลมากขนาดไหน แล้วไอ้ สองแสน ล้านล้านเนี่ยมันกว้างมากเนี่ยมันแค่หนึ่งเอกภพเท่านั้นเอง โดยมิติเสมือนน่ะมันจะมีอีกหนึ่งเอกภพเรียงต่อกัน เป็นทั้งหมดแสนล้านเอกภพ เป็นบอลลูนเป็นบอลลูนกลมๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองนึกดู อ่ะขยายให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอขยายปั๊บเนี่ย เราจะเห็นดาวดวงเล็กๆเล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมดาวดวงเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่ในควันหมอกตรงเนี้ยนะครับเป็นฝุ่นหมอกฝุ่นผงนะครับ เวลาบิ๊กแบงระเบิดนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นดาวก้อนเดียวใหญ่ๆหนักๆระเบิดออกมา มันก็กลายเป็นฝุ่นใช่ไหมครับ ฝุ่นแต่ละที่ก็มีแรงดึงดูด ดูดตัวเองนะครับ รวมกันเป็นกาแล็กซี่ กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ แยกตัวกันไป เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะไปเที่ยวจากโลกไปดวงจันทร์เราต้องใช้ความเร็วแสงเนี่ยเดินทางหลายชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราตายแล้วเราสวดมนต์เยอะสะสมบุญเยอะตายแล้วไม่ต้องเกิดใหม่ เราจะเดินทางท่องเที่ยวจักรวาลด้วยจิตของเรานะครับ แค่เรานึกว่าไปดวงจันทร์เราก็เห็นผิวดวงจันทร์แล้ว เราจะไปดาวดวงไหนกาแล็กซี่ไหนก็ได้นะครับ เดินทางเร็วมากไม่ถึงหนึ่งวินาทีจิตเรานั้นสามารถท่องไปได้ทั่วจักรวาลเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นการสวดมนต์เยอะๆแล้วมีบุญ เราจะไม่ต้องเกิดมาอีก เราจะนิพพานและเราจะเป็นพลังงานส่วนหนึ่งของจักรวาลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ต้องเกิดมา เราก็จะไม่หิวนะครับ ก็ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องใช้ข้าว เราจะไม่เจ็บป่วย เราก็ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องซื้อยา ไม่ต้องหาหมอ เราก็ไม่ต้องเรียนหนังสือ ไม่ต้องซื้อรถยนต์มาเดินทางมาอวดกัน หรือซื้อรถยนต์ขับไปทำงาน เราไม่ต้องไปทำงานครับ ถูกไหม การไม่เกิดมาสบายที่สุด ไม่ต้องโดนแดดร้อนๆ ไม่ต้องโดนฝนเปียกๆ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวตอนอากาศหนาว สบายนะครับ บอกเลยครับ อย่าเกิดมาเลย เกิดมาอีกก็เหนื่อยครับ ต้องทำงานเหนื่อยเป็นมนุษย์นะครับ ต้องทำงานเหนื่อย แก่มาก็ต้องไปโรงพยาบาลอีก โอ้ยนะครับ ไม่ต้องเกิดมาแล้ว สวดมนต์เสร็จนะครับ สะสมบุญเยอะๆ ตายไปจะได้นิพพานนะครับ ไม่ต้องเกิดมาอีกนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ สวดมนต์เยอะๆนะ